ถึงต้องมีการขุดเจาะหินอยู่ในบริเวณนี้และที่สำคัญที่สุดก็คือการก่อสร้างที่ได้เริ่มลงมือทำไปแล้วทั้งที่ยังไม่ได้มีการติดป้ายแสดงรายละเอียดของโครงการรวมไปถึงยังไม่ได้มีการ แสดงถึงโมเดล หรือภาพจำลองของโครงการก่อสร้างเมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย จะมีรูปร่างเป็นอย่างไรแก่งสะพือจะได้รับผลกระทบอะไรบ้างนี่คือความห่วงใยของชาวพิบูลมังสาหารเนื่องจากว่า ชาวอำเภอพิบูลมังสาหารเคยได้รับบทเรียนจากการก่อสร้างเขื่อนปากมูลเมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมา สภาพของแก่งสะพือ ที่เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้น้องต้น กรุณาแพนให้พี่น้องประชาชนได้ดูสภาพของแก่งสะพือณปัจจุบันนี้ นี่คือสภาพแก่งสะพือในปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาของ ท่านผู้ชมก็คือ ลานหินแห้งๆนะซึ่งเต็มไปด้วยตะไคร่น้ำที่แห้งขอดเหลือน้อยเต็มทน และรวมไปถึง ผักตบชวา ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนลอยอยู่เต็มพื้นที่และขณะนี้นะเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลเนี่ยได้มาเก็บเอาผักตบชวาไปไว้ที่ไหนเราก็ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ถาม <laughs> เอาไปใส่เนี่ย ฮะ เอาไปทิ้งที่ไหนก็ยังไม่รู้ ฮะ อ๋อกำลังปลูกผักชีนี่คือ ผลจากการสร้างเขื่อนปากมูลซึ่งกระทบต่อ แก่งสะพือนะคะอย่าลืมว่าแก่งสะพือมีที่เดียวในโลกเท่านั้นนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะถ้าหากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมการพัฒนาสามารถที่จะทำได้แต่ ประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ประชาชนจะต้องได้รับรู้ว่า เมื่อการพัฒนาสิ้นสุดลงเมื่อโครงการสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย อะไรบ้างที่เราจะต้องแลก ความเสียหายอะไรบ้างที่จะเกิดขึ้น เราจะไม่ได้เสียใจภายหลังเหมือนกับการที่ หลายๆคน ได้มาคร่ำครวญว่าถ้ารู้อย่างนี้ฉันร่วมต่อต้านการสร้างเขื่อนปากมูล ก็น่าจะดีกว่านี้นะคะเราไม่อยากเห็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ปิ้นไว้ให้อยู่สำนักงานนะครับ ครับ ได้ครับ ยังอยู่ครับเดี๋ยว